Xiaomi จัดโปรโมชั่นพิเศษระหว่างวันที่ 6 ถึง 30 เมษายนนี้ พร้อมวางจำหน่าย Redmi Note 14 Pro Plus 5G สีใหม่นะครับ ในราคาพิเศษ 13,990 บาท กรุงเทพประเทศไทย 4 เมษายนนี้นะครับ Xiaomi ประเทศไทยได้จัดโปรโมชั่นเพื่อมอบสมนาคุณให้กับลูกค้าผลิตภัณฑ์พิเศษที่ Xiaomi Shop ร่วมรายการทั่วประเทศ โดยโปรโมชั่นจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 นี้นะครับถึง 30 เมษายนนี้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอุปกรณ์ต่างๆ แบบจัดเต็มพันราคากันไปเลย อย่าง Xiaomi 15 Ultra รุ่นท็อปเลยนะครับ เหลือ 46,990 บาท สำหรับแรม 16 ROM 1 เทราไบต์เลยนะ และตัวแบบแรม 16 ROM 512 เนี่ยอยู่ที่ 42,990 บาท และอย่างตัวธรรมดาอย่าง Xiaomi 15 เนี่ยราคาก็หั่นราคาเหมือนกันเหลือ 29,990 บาท ตัวแรม 12 ROM 512 นะ และถ้าเป็นแรม 12 ROM 256 อยู่ที่ 26,990 บาท แน่นอนว่าเขามีรับฟรีแบบเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะ แถมฟรี และตัว Xiaomi Pad 7 Series ก็ลดราคาเหมือนกัน ตัวแรม 12 ROM 512 เนี่ยเหลือ 29,990 บาทเอง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปให้นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถไปดูกันได้ ต้องบอกว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะ โปรโมชั่นของทาง Xiaomi Shop ที่ร่วมรายการเท่านั้น และของสมนาคุณเนี่ยมีจำนวนจำกัดด้วยครับ